สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะทำเอาฟินจิกหมอนกันอีกแล้วค่ะ เมื่อหนุ่มนนกุลได้โพสต์คลิปหวานๆคู่กับหวานใจคนสวย อย่างแอฟทักษอรในไอจีระบุแคปชั่นว่า เม่งมง ขอให้ยอดขายปังๆครับพร้อมแท็กไปที่ไอจีของสาวแอฟทักษอร และผลิตภัณฑ์ของแอฟทักษอรซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สูตรพรีเมียมของแอฟทักษอรต้องบอกเลยว่างานนี้ หนุ่มนนกุลก็ support หวานใจคนสวยสุดๆแบบหวานเจี๊ยบทำเอาคนโสดตุยกันไปเลยทีเดียว แฟนคลับก็ฟินกันไม่หวาดไม่ไหวสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของแอฟทักษอรที่พัฒนาสูตรรวมกับผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการและเภสัชกร เพื่อการฟื้นบำรุงความอ่อนเยาว์จากข้างใน นั่นก็คือ Inneric ชื่อแบรนด์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากคำว่า Inner ในความหมายว่าข้างใน ผสานกับคำว่า Rich สะท้อนถึงสิ่งที่มีค่า หรือความสมบูรณ์พร้อมจากข้างใน เราเชื่อว่าความสวยภายนอกคือภาพสะท้อนพลังจากข้างใน เมื่อเรารักและรู้คุณค่าของตัวเองเราจะเลือกแต่สิ่งดีๆ และดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดทั้งเรื่องสุขภาพ และความสบายใจเมื่อนั้น ภาพที่สะท้อนผ่านผิว สายตา รอยยิ้ม และทุกอย่างที่เป็นเราย่อมสดใสสวยงาม แรงบันดาลใจของแอฟ แอฟทักษอรตั้งใจพัฒนาผลิตภัณฑ์ของอินเนริบนพื้นฐานของคุณภาพที่แอฟทานเองทุกวัน และสามารถให้ครอบครัว รวมถึงเพื่อนๆทานได้อย่างมั่นใจ เริ่มจากการรวมความต้องการที่อยากให้มีในหนึ่งแคปซูล การคัดเลือกส่วนผสมเกรดพรีเมียมที่มีผลวิจัยรองรับ และการได้ทดลองทานเองเป็นเวลากว่าหนึ่งปี จนได้ผลลัพธ์ที่พอใจ ก่อนจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์อินเนริหนึ่งในเคล็ดลับความอ่อนเยาว์ของแอฟ ทุกคืนก่อนนอนช่วยให้หลับสบาย ร่างกายและผิวพรรณได้รับการฟื้นบำรุงอย่างเต็มที่ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใสและยังอ่อนเยาว์ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่มาเริ่มต้นเลือกสิ่งดีๆ เพื่อดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดกันนะคะ